สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเรานะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ ชื่อพัสนะคะ
ชื่อแก้มนะคะ
ใช่ ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกของพวกเราเกี่ยวกับอะไรเอ่ยแก้ม
เกี่ยวกับความกังวลและการรับมือกับสถานการณ์โควิดค่ะ
ใช่ ตบมือ แปะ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  <laughs> ก็วันนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกของเราเนาะ อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ รอดผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะแก้ม ก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแก้ม
ก็เรียนออนไลน์หนักมากเลยค่ะ
การบ้านเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การบ้านก็จะเยอะเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าคุณครูเขาจะสั่งมาเรื่อยๆ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยจะมีคนหนักกว่าเรา แก้มคิดว่าแบบเป็นใครหรือเปล่า
อือหือสถานการณ์นี้ก็ต้องเป็นคนที่ทำธุรกิจเลยค่ะ เพราะว่าตกงานกันเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากได้รับผลกระทบโดยตรง เช่นแรงงานอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้องของแก้มเนาะ แล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่เกิดภาวะนี้นะ เกือบทั้งโลกแล้วก็แบบทั้งประเทศอะ ทุกคนมีปัญหานี้หมดเลย ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ คือเราเลือกไม่ได้หรอกว่าแบบเราจะยังไงอะ คือภาคเศรษฐกิจเราเนาะ เราก็ต้อง
ใช่
เราก็ต้องรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือโควิดที่เกิดขึ้นมาสำหรับความคิดพัดนะ พัดคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์มันสร้างขึ้น
อืม
ธรรมชาติมันอยู่ของมันอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องรับมันเอง
ก็อยากให้กำลังใจทุกคนผ่านไปนี้ด้วยกันนะคะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมทำสิ่งที่ถูกต้องที่ทำอยู่ทุกวันก็คือการใส่แมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสะอาดก็ได้นะ ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะทุกคน เราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะแก้ม
ใช่ค่ะ
เจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย